สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับ วันนี้จะพามาชมปืนยิงปลาราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ส่งฟรีจ่ายเงินปลายทางนะครับ เป็นราง เค วัน ตัวใหม่นะครับ มีที่ให้ติด red dot ด้วยนะครับ หา dot สั้นๆนะครับ มาติดข้างหน้าได้นะครับ ติดมาถึงตรงนี้นะครับ dot ที่ร้านมีขายนะครับ dot เล็ก dot สั้นนะครับ ราคาที่อ่าราคา dot จะมี หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ มีสองรุ่นนะครับ dot dot เล็กที่ใช้ติดกับราง เค วัน ด้านหน้านะครับ ติดเหมือนปืนลูกซองนะครับ dot มันจะติดตรงข้างหน้าได้นะครับ ตัวนี้ราง เค วัน ตัวใหม่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นไกกล่อง Easy Lock Stainless นะครับ มี safe นะครับตรงนี้นะครับ ป้องกันการลั่นนะครับ ระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหน สามารถส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับ ถอดน็อตออกสามตัวส่งกลับมานะครับ อย่าไปรื้อข้างในนะครับ ถอดแค่น็อตออก แล้วก็ส่งกลับมานะครับ ถ้ามันมีปัญหานะครับ ผมกล้ารับประกันให้ตลอดชีพ เพราะว่าวัสดุที่นำมาทำนะครับสแตนเลสที่นำมาทำเนี่ยเป็นเกรดแข็งนะครับ มันไม่สึกหรอง่ายนะครับ ก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพนะครับ อ่าปีกค้างคาวเป็นสแตนเลสนะครับ มียาง มีลูกดอกให้หนึ่งลูก มียางหนึ่งชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ท่อพร้อมสาย พี อี หนึ่งร้อยปอนด์ให้หนึ่งชุดแบบนี้นะครับ อ่า ตัวราง เค วัน นะครับ ก็จะมีความปลอดภัยนะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ เพื่อรับสาย พี อี สาย พี อี ที่อยู่ในท่อนะครับ มันจะเข้าไปฝังตัวอยู่ในรูนี้นะครับ แล้วก็ฝังตัวอยู่ในรางนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเรายิงนะครับ อ่า มันก็จะคลายตัวตามลูกดอกไปด้วยความเร็วนะครับ ออกไปทางปลายหมดนะครับ อ่า เวลาเรายิงนะครับ มันจะไปด้วยความเร็วเลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะตามกันออกไปข้างหน้าหมดนะครับ ทำให้อ่ามีความปลอดภัยไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับ นะครับ แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ได้อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ จะส่งให้ฟรีด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มนะครับ จ่ายที่หน้าบ้านได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ตามนี้นะครับ ติดต่อมาได้แค่สองช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ อย่า add อย่า add ไปทางไลน์นะครับ อย่า add ไลน์ไปนะครับ ติดต่อโทรมาเลยนะครับ โทรมา อ่า โทรมาสั่งได้เลยนะครับ แจ้งชื่อที่อยู่นะครับ บอกรุ่นบอกราคามาให้ตรงนะครับ มันมีหลายรุ่นหลายแบบหลายราคานะครับ เราโทรมาเราก็แจ้งราคามาเลยนะครับ ว่าปืนราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวราคาพันห้านะครับ ก็บอกว่าพันห้านะครับ กับคอสีดำอย่างนี้นะครับ แจ้งแอดมินมาเลยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ โทรคุยกันได้เลยนะครับ ใครอยากเห็นรูปภาพนะครับ ก็ติดต่อมาทาง Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ ติดต่อมาทางเฟซนะครับ ติดต่อได้สองช่องทางนี้เท่านั้นนะครับ ผมย้ำทุกคลิปเลยนะครับ อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ที่ล็อกท่อใส่ให้เป็นสแตนเลสนะครับ จริงๆอ่าเป็นแบบ พี วี ซี จะง่ายกว่านะครับ เราหมุนให้ตึงแล้วก็หนีบเข้านะครับ หมุนตรงนี้ เวลาเราจัดสายนะครับ เราก็หมุนให้ตึงแล้วก็หนีบเข้า แต่ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็อยากได้เป็นสแตนเลสนะครับ ก็ได้นะครับ เวลาใส่นะครับสแตนเลสเนี่ย ผมแนะนำให้บีบตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าไปสวมเข้าไปเลยนะครับ ถ้าสวมเข้าเลย มีโอกาสที่ตรงนี้มันจะแตกได้นะครับ เรากดตรงนี้เข้าให้มันเหลือ เล็กๆนะครับ แล้วก็หมุน แล้วค่อยม้วนนะครับ ม้วนจับให้สายมันลงไปอยู่ในร่องนะครับ แล้วค่อยม้วนให้ตึงนะครับนะครับ อ่าปลายท่อตรงนี้นะครับ อย่าให้ล้นเข้าไปข้างใน ถ้าล้นเข้าไปข้างในเนี่ยครับ เชือกมันจะคลายตัวออกมาได้นะครับ ต้องให้ปลายมันโผล่นิดนึงนะครับ เวลาจัดฉาจัดสายนะครับ เวลาจัดสายก็ให้ปลายท่อมันโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ครับ นี่ครับ โผล่ขึ้นมาแค่นิดเดียวนะครับ เลยปลายรางมานิดนึงนะครับ หรือว่าจะเลยไปเยอะก็ไม่เป็นไรนะครับ เลยไปอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่มันก็จะไม่สวยงามนะครับ ก็ให้โผล่มานิดนึง แค่ให้สายมันไม่คลายตัวออกนะครับ แค่ให้สายไม่หลุดประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเราจัดเราก็จัดให้ตึงเลยก็ได้นะครับ ให้ชิดเลยก็ได้ เพราะว่าเวลาเรายิงมา มันก็จะดีดออกมาเองนะครับ ดีดออกมาเอง อย่างนี้อัตโนมัตินะครับ เราจัดให้ตึงแบบนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะจัดให้ช่องไฟมันพอดีกันเลยก็ได้นะครับ นะครับ มันก็ ที่ล็อกท่อสแตนเลสเนี่ย ผมจะไม่ทำให้ขามันยื่นออกมายาวนะครับ ไม่ทำให้ท่อมันห้อยลงมาข้างล่างเยอะนะครับ มันจะแนบนะครับ แนบกับรางนะครับ มันจะดูสวยงามกว่านะครับนี่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ จะส่งให้ฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ ระบบไกก็รับประกันให้ตลอดชีพนะครับ รางก็เป็นรางรุ่นใหม่นะครับ ราง เค วัน รุ่นใหม่นะครับ มี มีตัวติดดอทด้วยนะครับ ปีกค้างคาวก็เป็นสแตนเลสนะครับ ให้อุปกรณ์ไปครบชุดพร้อมใช้งานนะครับ มีแต่ของดีๆนะครับ ที่ใส่ให้ไปนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับ ของดีๆทั้งหมดเลยนะครับ ไม้เป็นไม้กระถินเทพานะครับ จะทำสีดำนะครับ นี่ครับ ฝากไว้อีกครั้งนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ ถือดีลูก ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก แปด แปด หก ห้า ศูนย์ นะครับ ตามนี้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ